พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุน วันที่ยี่สิบเก้านะครับมื้อนี้ตามกันต่อนะครับ เป็นจังไดน้อ สัญญาณดีบ่ครับพี่น้อง วันพุธที่ผ่านมาเป็นจังไดน้อพี่น้องโศกหมาน้ำเซียนบ่นะครับ เข้าตัวบ่วงนะครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ สี่หนึ่งยังบ่ได้กลับนะครับ เอามาเด้อพี่น้อง ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทาง เที่ยวลาวเซียนลุนมื้อนี้
สาวเล่าวกำลังเฮ็ดเด้อ
ธรรมดาล่ะ
โอ้ยซุ่ม
บ่มีนี่ บ่มีความสิเว้าตัวนี้ซึ่งทั้งผิด
ลายวิจารณ์มันก็เป็นยาก
ไปใส่
ถ้าคอยดีใจแล้วมีผู้มักนำ
รูปรอเด้ เอาเพื่อเอาไปเรียกเถอะ
เอารวดมันหลายพื้น
นั่นคนนั้นก็
พูน พูนเอาซ้อนกันไว้
เอา
คันมันหลายก็ไปปูทั้งรถเฮานำแหน่จักอันแหน่
ถือกันแล้วบัด
เห็นปิวโตกรถว่ะ เอา
ก็ได้ไปปูน้ำปลาน้ำเมืองไปตัว
แม่น สิได้ขออีกผืนหนึงที่ตัวนี้ติ
อืม
เฮ็ดไว้ให้ปูกับปูให้เล่ารวดเล่าอุตส่าห์ซื้อ
เอา ก็ดีแท้
เพิ่นยังซื้อมาแพง
ซุ่มนี่นะดีเนาะ
หน่อยหน่อยขนาดเนี่ย
มันแพงนี่ล่ะ
เอ้ย
อยู่หน้ามันมันอยู่ดอกมันบ่แม่นขี้โม้
เอาผือบ่
เอาไปยังสิคือนางบทสาวยังม่วนได้นั่นนี่พุ่นน่ะ
ใส่
เอามันตั้งพัน
จังน้อยเสี้ยนละมาแล้วก็สิ
โอ้ยเสียนเรามาเราสิเตะปึ๊บหลังเราดอก
ปั๊บ
เคลียร์บึบเลยบ่
อืม
เรียน
เก่ายังมือเด้อมือนี่
วางเงินตาไปใส่
เอากลางไว้ตั้งหัวยางหาบ่
ตั้งหัว มาโจกหาในหินบ่มีเอาแว่นตาไปใส่
ยายละเที่ยงแล้วขี่ใส่ได้แต่ขี่รถเท่านั้น
โอ้คันมันบ่เห็นหูมันบ่มันบ่ได้เคียงเด้อ
แล้วใส่แว่นตาน้ำหมูบ่ได้เคลียร์มันบ่ค้างมันบ่มีแนวค้าง
มามาพี่น้องมาเมื่อนี้ เอากำไรเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเอาทุนมาแล้ว
มื้อนี้เอากำไร
มื้อนี้เอากำไรอย่างเดียว้เนาะ
โอ
ชุดคืนกำไรมันคืนกำไรให้พี่ให้น้อง
โอ้มานั่งใกล้แดดคือร้อนวะ
เอายังว่าไว้นี่ละเนาะ
อ่าพี่น้องมาตามแนวทาง เพียนบ้าง แนวทางตำเราเซียนลุนนะครับ
นี่แหละครับเบื้อง
โอ้คือเว้าเปลี่ยนบ้านดูเถอะเนาะ
เบื้องหลังนะครับเบื้องเบื้องหลัง เบื้องเบื้องหลังนี่ครับนี่แต่พี่น้องหันหลังให้คือบ่มีผู้มากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แน่นอนนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าซ่องน้อยๆแต่สวัสดี
อืมเดี๋ยว เอาเงินมาอ่าง จากอ่างให้นี่
มาเด้อเซียนรุ่นมาเด้อ
ตอนนี้จ่ายนี่
มาเร็วพี่น้องมาเร็ว
อืม
พระเอกมาแล้ว
มาแล้ว
ตบมือให้แน่
อันนี้ก็ไปตึบห้วยที่บาท
ไปอีกแล้วบ้านนี้
ตามสูตร
เป็นหยังคือเหงาเถอะเนาะเสี้ยนมือนี่เนาะ ให้ดิบ่ เมียใส่ไปว่านปุ๋ย บ่อยากไปให้ดิเดี๋ยวนี้
เพื่อนตกงานมารู้เหมือนเพื่อน
แม่นางฝันดีบ่แม่นาง
นี่นั่งบ่ฝัน
ขึ้นขึ้น
แม่นี้ฝันบ่แม่นี้
ถามแม่เมียพุ่น
บ่เรานั่งอยู่ซื้อกล้องพอดีนะก็สิว่าก็สิถาม
งามเด้อจ้ะ
งามสวาอยู่นั่นแหละ
ยังได้เงินโศกหมานแล้วเมื่อวาน
มันสูงมากคือจ่ายออกหลายคน
เซียนเอาให้มันถือตัววงเด้อมื้อนี้
ใจเย็นนะครับพี่น้องเซียนรุ่นกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นะครับ
เจ้านั่งทางในเบิ่งอยู่บ่
เจ้า
โอ้มันแม่นที่เขาจะว่าอย่างนี้ตัวละเสี้ยนเขาบอกว่ามันออก ของเสี้ยนรุ่นมันออกตัววงเด้อพี่น้องว่าซั่นเขาว่า
ออกตัวบ่
ถ้าวงมันเหลือสักสองหางพอแล้ว
เอฟซีเขาจะว่า
ป้องเหมือดเด้อเซียนมื้อนี้
พวกมันละเดีย
เอาไว้แค่สองหางเท่านั้น
เอ้ามันสิว่าอย่าถามเอาตัวเน้นเขาสิว่าเด้
คันสิแต่งปานนั้นเฮ็ดเอาโลดติ
เสี้ยนเสี้ยนหมานหลายบ่เสี้ยน
บ่เซียน
ได้บนล่างแล้ว
โอ้
เด้อ
โอ้
ยากากซัก
หาบัตรแก่ตัวนี่
โถโถโถ
บ่เบื่อเบื่อว่า
ไม่มาสิบ่ได้
คันบ่เบิ่นนี่เข้าทางเซียนรุ่นแม่นบ่
ไอ้เสี้ยน
โอ้ยน้ำ
สิบ่ได้จักสามขวดอยู่บ่มื้อนี่
ว่าเอาละ
ซุ่มนี่แหม่ซุ่มมานี่แหม่
แต่ว่าข้างใน
พอได้เว้าคล่องแน่สนอก
เนี่ยน้ำทุนแนวใดน่ะ
พูดอยู่ว่าซั่น
ขนาดได้บนล่างยังนำทุนอยู่
จะเมื่อรักนี้บ่
น้ำท่วมแล้วของน้อยโพดเนาะ
อ้าวพี่น้องไปใส่เมิดบาดเนี่ย
มาแล้วพี่น้องเซียนมาแล้วมาแล้ว
เอา
ใจเย็นนะครับพี่น้องเอฟ
เปิดตะกั้งมาแล้วพี่น้องเปิดตะกั้งมาแล้ว
ซี
มาแล้วซิงกือมาแล้ว
มาพร้อมกับเสียงโทรศัพท์
ค่ะ
ไปเสียงมาแล้ว ผู้ความจำเป็นบ่ได้ที่พี่น้อง
บ่ออกข้างนอกแล้วว่างไหน
หมด
ยังบ่รู้เป็นหยัง
นี่ถูกเก่าเลยดิ
อืม
ถูกเก่าเลย
ได้ตัวเก่าเลยวะ
ตัดออก จับไม่เลย
อ๋อเส้นละเสกติ
อืม
เอาเงยหน้าขึ้นมา
โอ้ย
มาไปทางพุ่น
มื้อนี้แม่นบ่
เอาหวัดดีครับเซียนรุ่นหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
เซียน
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าก็สิกลับบ่ายอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าบ่ายใด
ะ
เอา เป็นจั่งใดเซียน ชุดเตรียม
เตรียมผ่าน
ผ่าน
บนล่างเลยบ่เพี้ยน
บนล่าง
ผ่านฉลุย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่มัน
อืม
ชุดไง
ชุดใหญ่
สุดหน่อยกับผ่านอยู่
หน่อยเข้าขาหนึ่ง
ชุดใหญ่ขาหนึ่งชุดน้อยขาหนึ่ง
เอาอันเสนอไปนี่ภาษา
ชุดใหญ่เข้าบนล่าง
โอ้ยเขาเหมือนชุดชุดตัวนี้
ก็หมดทั้งหกตัวแล้ว
อืม
โอ้
ปัดโทษ
จอนี่เซียนรุ่นแน่มากตัวนี้
เยี่ยม
เซียนรุ่นนายแน่มากมา
เนี่ย
เอาเขียนเลย
อีกแล้วพี่น้องกลับมาอีกแล้ว
เอาลุยตัว
เอาลุยลุย
ลุยต่อลุยต่อ
เก่าได้เนาะมื้อนี้นะ
ยี่สิบเก้า
สิบเก้าหมดเมื่อ
มีลายมือบ่
เตี้ยนหยังมือนี่เตี้ยน
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
มาน้ำกันอีกมื้อนี้
กันอีกทีสามตัวคนเดียวบ่มานำกันมื้อนี้
แม่น
โอ้เห็นมาสามตัวแล้วเด้อ
โอ้
มันวนเวียนปวนเปลี่ยนใครนะ
คันวันพุธเขานี่วันศุกร์ก็เขาที่แต่เก่า
มือนี่มั่นใจบ่เซียน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมวะ
อืม
นายบ่ได้ละเซียน
เจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละให้เขา
ผมก็รออีกเทื่อเนาะเซียน
เขาถอยจังได้มันบ่ติบ่มาทั้งสามตัวให้จักเที่ยนะ
เซียนบ่เต็มร้อยนะ
เซียนไม่เต็ม
เอาพี่น้องเก็บเบิ่งทีเดียวนะครับ
เต็มร้อยเนาะเซียน
ถ้าเบิ่งพร้อมกันตอนเซียนเฮ็ดเขียนแล้วเด้อพี่น้อง
อีแต่ละตัวอยู่หั่นมาสามตัวให้เต็มจักเที่ย
สี่หกหนึ่งสี่
อืม
นั่น
มันสี่หาหนึ่งเป็นไง
จับเอาแล้วนั่นสี่หกหนึ่งตรงๆอืมขึ้นก้อนหมู่เลย
เมื่อนั้นก็ที่หกหนึ่งมันออกหาสี่หนึ่ง
ห้าสี่ถ้าแม่นลงไปแต้มหนึ่ง
บ่ว่านสองตัวสิบ่ว่องแค่กัน
ว่องไว้แล้วแม่นมัน
จงไว้คู่เดียว จงไว้คู่เดียว
เอ้ยแต่จงไว้เพิ่นซื้อในตู้บ่วง
จงไว้มันออกเนี่ยเตี้ย
แม่น
ออกมันไว้ข้างใดเนาะ
อืม
จงไว้หกคู่เครื่องตัวเครื่องดิบัดนี้
หนึ่งสี่เอา
ตกกลับบ่มื้อนี้
กลับตัวบ่กลับมันสิว่าตับแตกอีกแล้ว
เซียน
โอ้ย
ไปใส่บ่อยู่หม่องเก่าบ่
นั่นแหละ
นั่นเลขเด่น
อืม
น้ำไปแล้ว
ว่องไว้เลยเด้
ผูกขาดไปแล้ว
เผื่อสิบหามาอีกเด้อบ่ตัดออกที่หาหนึ่ง
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ตัดหาหนึ่งออก
เออเรียกมันได้ตัวเก่าเด้
เอาไว้จะซื้อตัวนี้
กันเซียนว่านี่มันมักไปเด้ตะเก่านี่
เซียน
เส้นพันเอาเมดบัดย่ำเส้น
ย่ำซื้อเจ้าของเพิ่นซื้อมาซื้อโต
สิซื้อหมดน้ำก็ได้บ่เซียน
อืมเพิ่นก็ซื้อน้ำอยู่ปูมันโทรมาเอา
เพิ่นโทรมาเอา
แสดงว่า เอฟ ซี ได้น้ำไหลตัวซั่น
ได้ชุดเน้นพุ่นละทั้งสองหางพุ่นละ
โอ้
ชุดใหญ่ชุดเน้นเนี่ย
หยากากสากตัวนี้ เอฟ ซี ก็ได้
หาปันกำแขที่หัวเส้น
ให้ผู้ละหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ
โอ้อาดีน้ำเด้อดีใจน้ำเด้อผู้ใดโศกมันก็ได้
อยากมีโชคแก่หลังไม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยคุยกับเส้นอีกทีนึง
แต่ว่าต้องใจจักหน้อยไฟเสือสุดเต็ม
งาน
ใจร้ายบ่ได้เจ้ามือรักนี้บ่
ใจร้ายกันเจ้ามือสิแล่นหนี
เจ้ามือใจอีก
เจ้ามือแล่นหนีดูแล้ว
มือโดดไข่สองเจ้าสามเจ้านะ
นี่บ่เส้นชุดเจ้ามือหนีเส้น
ได้
ที่เขียนอยู่นี่บ่
ว่าชุดชุดเจ้ามือนี้มันหลายกว่านี้
บ่
อืม
อันนี้ชุดเจ้ามือย่านซื่อๆบ่
ชุดเจ้ามือย่านพ่อรอพ่ออ้อยไปอยู่นี่แหละรอบ่ให้เขาหนี
มาแล้ว
ออกคลิปซ่า
กันได้สดมารถเนาะ
นี่สุดเจ้ามือย่านมาสั่นเซียนว่า
ที่ว่าแตกสามตัวเฮาจะเกียอยู่บ่วิดหน้าวิดหลังอยู่แท้ยามใดก็ได้ วิดทีละตัวอยู่แท้
ตามตัวตรงๆที่เซียน
อืม เอานี้ทีละตัวเว้ยมาทีละสองตัวนึงเว้ย
ผ่านที่เก่าพี่น้อง
หกกับหกกับหนึ่งนี่แหละ อืม
เออตัวเจ้าบ่ขีดแล้วมันเดี๋ยวออก
<laughs> สี่ไว้
จงมาแต่ซื้อแน่นะวะบ่วง
น่ะ เดี๋ยวหาหางอยู่หั่นพอดีเลยนั่น
เนาะ
น้ำมันหลดดิ
อืม งานบ่เซียน
งาน
เดี๋ยวหาหางที่บ่วง
ออกคือวงสันนิมือนี่ <laughs> ออกเกือบแต่ชื่อว่าวงออกกับวงกันนี่ว่านี่
เป็นสันนี่จริง
เออ มาแล้วสิว่าอีกเด้
เคย
ตัวใดก็ตัวอันให้ระวังบ่เอาลง
หาหนึ่ง
ตัวขึ้นน้ำแม่นบ่
อืม
ขึ้นน้ำตัวใดก็เสี้ยน
หาหนึ่งหาหนึ่งหาศูนย์นี่ละ
หาหนึ่งหาศูนย์ตัวตัวขึ้นน้ำตี
เอายก
อีกที่ไหมถูกเพิ่นว่า
เฮ็ดให้พร้อมบ่
อืมถูกแต่เจาะเจาะมั่นใจได้เหมือน
เจาะเจาะเจาะ
อืม อืม
เจาะจากหางมือนี่
อืม
ตัวคาดว่าสิมา
อืมเมียนไปรวดบักหก
เจาะที่หางที่เรา
เมียนบักฮก
อืมเจ็ดสิมาซะบ่
ขีดเส้นใต้วิ่งเนี่ยอันนี่ว่าขีดเออ เจ้าขีดให้มันคือกันเด้อ
เอาปากกาออก
โอ้มีสองตัว เอา กับหนึ่งนี่ละ
หกกับหนึ่งใช่ไหมวันนี้
เด่นสี่เด่นหนึ่ง
เอา
เด่นสี่เด่นหก
ร้อยบ่เหมือน
เลย
เต็มร้อยบ่
เจ็ดสิบแปดสิบกันยังไง
โอ้ยเสี้ยนบ่เต็มร้อย
บ่เตรียมร้อยจักเทีย
อืม
เซียนรุ่นบ่เตรียมร้อยเด้อพี่น้อง
ครับแคปหน้าจอ
มันใจร้ายมันได้ก็เซียน
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ
บ่เต็มร้อยถามยามใดก็บ่เต็มร้อย
เดี๋ยวอันหนึ่งคือไม่ได้เส้นเจ้าเนาะ
เอ้ย
อืมมัน
นี่บ่ มีของปลอมบ่
เสี้ยนฟ้าวของปลอมแล้วทาง
ได้ของปลอมแล้วเตี้ย
ทางนั้นได้ของปลอมแล้ว
โอ้ยนายได้ได้ของปลอมมาใส่
ยามใดก็โดนเนาะเฮานี่
ของปลอมมันจังได้กดหลาย
เบิ่งข้างๆเด้อเลขมันซ้ำกันบ่ล่ะบาด
เรื่องมันตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกันบ่
จอเตี้ย
ยานอยู่ยานบ่คือกันอยู่
วงไหนคือกันบ่เตี้ย
ลืมฮอดลายเส้นบัดนี้เสี้ยน
นี่ล่ะมันสิเข้าสามตัว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
เอาได้เส้นมาแล้วครับพี่น้อง
ของแท้แล้วบัดนี้เตี้ย
ของแท้แล้ว
แพ้แล้ว
อ้าวมีตัวใดแน่ของแท้เซียน
มักตัวมากบ่มื้อนี้
จ้า
มักรูดก็รูดหกก็รูดมื้อนี้ แต่มีหกสามหกสี่หกหนึ่งศูนย์หก
เสี้ยนรูด
เว้ย
สำหรับงบน้อย
งานสำหรับเส้นลวด
จังจัง
ตามตัววิ่งเท่านั้น
ศูนย์หกหกหนึ่งหกสาม
อืมพยายามเฮ็ดให้มันบนล่างไว้อยู่ในนี่ก็ได้เรียกมาสิเรียกมาถือบ่ เรียกออกจากชุดใจมัน
ก็ว่ามันคักอยู่นั่นล่ะติ
วันขาดมาเถอะสิบ่มาจากโตซะก็บ่ฮู้คือกัน ไปเข้าชุดใหญ่พุ่นซะอีก
โอ้ทางวนเขาเจ้าเลยถือไทยมาเสียนเนาะ
ไม่ มาตลอดได้ทั้งอุบลก็ได้ เข้าตัวมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
อืม แม่นเห็นทั้งตัวน่ะ
สังเกตตัวบ่วงได้พี่น้อง นำมันตัวนั่นแหละ
อย่าว่า
กับตัวเราบ่จับมาแล้วเราเอ่ยถึง
อย่าว่า
มันมักไป
มือตัวว่องๆนี่แหล้วมันสิมา
มื้อนี้สิมาตัววงบ่เซียน
แม่น
มั่นใจ
มั่นใจอยู่ว่า คันบ่เบิ่นมีเท่านั้น
หันไปทางคน
มาตรงนึงบ่เอาหาหนึ่งมาลงเอาสองหามาลงก็ยังไปวักอยู่พุ่นอีกตัวหนึงเนาะ
หาหนึ่ง
แนวทาง
เอาข้ามโค้งวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มี วิ่งมีเด่นตัวใดครับเส้นรุ่น
หกนั่นแหละ
หกตัวเดียวบ่ครับ
อืมคันสิรูดว่า
ขามโค้งเที่ยวเล่าเฮามื้อนี้
รูดหกกับหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ของผมเที่ยวเล่า
เด็กเด่นหก หกกับหนึ่งจับคู่เลยครับเซียน
หกหนึ่งนั่นแหละ
หกหนึ่ง
อืม
ชุดงบหน่อยทุนหน่อยบ่เซียน
แม่นหกหนึ่งหกสามหกสี่
ครับ
ศูนย์หกนี่แหละ
หกหนึ่งหกสามหกสี่
สามตัวได้เซียน
สามตัวก็สี่หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนี่แหละอันสามมาก็สามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดนี่แหละ
มั่นใจได้มันได้เซียน
เจ็ดสิบแปดสิบคือเก่าหั่นล่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบมีสูตรอักเอาบ่เซียน
ก็สิเอาน้ำหมู่เพิ่นในนี่ละบ่มีอักเอาดอก
ครับ พันคุณพันเลยบ่
แม่นจัดไปล้วนละ
จัดไปโลดพี่น้อง
จัดไปโลดว่าซั่น
อืม
ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
อุ้ย
จัดเลยนะครับ
อืม เอฟ ซี ถือเซียนก็สิถือคือกันแหละ
ตัวให้ระวังตัวใดบ่
<laughs> มีหาเนื้องยังว่ามันติดอยู่แต่ว่าเลยตัดออก
อืม
ผมหาหนึ่ง
ว่ามันออกแล้ว
อืมมันออกแล้วมันก็เปลี่ยนได้คือเก่าน่ะลาวก็ได้
แต่ว่าสี่หนึ่งผันออกมาอยู่
อืม
ฟังไว้เด้อพี่น้อง
แทนที่สิตัดอัน <laughs>
ตัวเก่าที่เซียน
เออ
อืมเห็นมาได้ตัวเก่าเด้
เอาเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ ถ้าอยากได้สุดเตรียมลังไม้เด้อพี่น้อง
ช่วงบ่ายๆพุ่นละจับกัน
โอ้ คัดไว้ให้พิเศษผู้มาหลังไมค์ตัวนี้
แต่เสียงรุ่นตัวบ่วงหาคูงเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิออกตัววงกันยังว่ามัน
มือนี่
อืมไปตัวเขาเจ้าล่อให้เจ้าบ่ถืออีกอืม
<laughs> วางใดก็เซียน มื้อนี้มันสิออกตัวใดก็
ตัววงกันยังว่า
มื้อนี้มันสิเข้าตัววง
อืม
เอาเสียนว่าตัววงกับตัววงเสียน
เซียนรับประกันตัววงนะพี่น้องเอ๋ย
เอาฟังเด้อฟังเด้อ
ว่างไหนก่อนเซียนว่างไหนก่อนว่างไหนก่อน
ผู้จับที่สิเอาตัวบ่วงมันสิเข้าตัววงมานี่ยังว่า
เมื่อนี้
อือ
มีตัวใดเนี่ยตัววง
หกสามหกสี่หกหนึ่งศูนย์หกนี่แหละ
นี่พี่น้อง
ออกอีหลีบ่เซียนตัววง
อ่าแท้ๆ
แท้ๆ
อืม
โอ้
คันบ่เบิ่นอืมคันบ่เบิ่นมาแท้
มาแท้
ย่านแต่เบิ้น
ๆแต่เบิ่นบ่ถือแต่เบิ่นเท่านั้นเพราะว่าจับเบิ่นจักเที่ย
ครับข้ามโขงเที่ยวลาววันที่ยี่สิบเก้านะครับออกแท้ๆ
ตัววง
แม่ออกอีหลี
ตัววงนี่ละ
ออกแท้ๆมีย้ำตัววง <laughs> เพราะว่าเซียนคันละเว้าได้ดูๆสิมาอันนั้น
อืม ออกแท้ๆเป็นยังไงพี่น้องชัดเจนไปบัดนี้
อืมเพิ่นหนีหมดแล้ว
อืม
เพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นไปแล้ว
เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาแคป แคปหน้าจอครับ
มือนี่มันใจหกบ่เส้น
หก
หกกับหนึ่งบ่ครับ
อืมหกกับหนึ่งกันที่รวด
อืม ศูนย์นี่ เตะถิ่มเลยบ่ครับบ่วงเลย
ว่าละ ตัวร่องตัวกันตัวหันแง่ตัวอันตราย
เตะทีมเมืองใดแล้วว่องศูนย์หกอยู่
อืม ตัวอันตรายตัวนี้
ตัวใดตัวอันตรายเสี่ยง
ไว้ศูนย์นี่แหละอ่านพอว่ามานี่ไว้
สิว่าเตะถิ่มจังไดสิ
อืม
ศูนย์เป็นตัวอันตราย
อืม ตัวอันตรายตัวนี้
ตลกน้อยหนึงเด้อพี่น้องบอกกันหัวมวนโอ้เสี่ยวไปซั่น
เราเป็นกันเองมันจังบ่ซีเรียส
ตีบ่ได้ อืม ตีบ่ได้แล้วตัวอันตรายตัวนี้
ตัวศูนย์หกนี่บ่
อือ
ตัวร่องศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่นี่แหละ
แปด ตัวร่องมัน
ตัวรอง
อืม
ตัวเด่นตัวใดก็เสี่ยง
เป็นหกมา
เด่นหก
อืมหกกับหนึ่งนี่แหละเรามีให้เห็นแหละ แต่บ่มาทั้งสามตัวมื้อนี้
โอ
โอ้้ คือบอกเป็นสนใจประมาณ
มาให้ได้จวดนะเซียน
อืมมาทั้งสามตัวก็หกสี่หนึ่งเงินละหกหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกเงินละ สี่หกหนึ่งเงิน
มักตัวนี้เห็นบ่เสี่ยง
แม่น
เซียนรุ่นมั่นใจ
มันมาครบทั้งสามตัวเด่นนี่วะมันก็สิเปลี่ยนตัวนั้นนั่นตัวสี่หนึ่งหก
สิไปไสติ
อืม มันบ่มาตาม ครบสามตัวเด่นมันก็ติดจุดสองตัวอยู่ในหันละ
ถ่ายรูปไว้ก่อนเจ้าสิแตกสามตัว
เอาหน้ามาให้ถ่ายรูปแหน่มันสิแตกสามตัว
ยิ้มน้ำ
เดี๋ยวว่า
นี่ละมันมหาเสน่ห์ ตามา
เอาตามานำติ
กำลังมาข้างหลัง
ตามมาแล้วติ
หนึ่งสองสามยิ้ม
เงยขึ้น
ยันปวดแหละปวดเอ็นข้อ
เดี๋ยวที่โบทอกให้นี่ ลาลาหนูจนว่าขึ้นสุรสินโบทอก
เอาไปเอาอย่างไรเซียน
อืม
มีหยังฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับถ่ายคลิป
อืมก็มีตัวนี้แล้วตัวเรียกแนวตั้งก็ได้ มากระจัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิม
เมื่นคุณเมื่นก็เยอะนี้
งาน
แต่แต่กำลังของพี่น้องเนาะ
งานงานเท่านั้น
ใช้ สติในการลงทุนเด้อ
นะ
ครับประจัดขัดก็ผ่าน
พอแล้วเนาะ ขอบคุณเซียนรุ่น
ครับ
ถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง
ครับ
โชคดีโชคมันครับแรง
ครับ
เอา
ขอบคุณเซียนรุ่นขอบคุณ
นำเงินเป๊ะๆ
ครับ
ทุก
บ่เซียน
เงินเป๊ะๆใส่กระเป๋าไผมัน
คนทุกท่านนะครับ
อ่า
อืม
เฮงมันมันเรื่อยๆ
เพิ่นว่ามักแต่อันนี้ล่ะรับเงินเปียๆนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
อืมมักมองนี่เลยติ
อ่าขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่น้องนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ พอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ข้อยเอาเสียงกันโทรศัพท์จะลงไว้